สวัสดีค่ะ สวัสดีเอสค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อาพรค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อาจูใช่ไหมอ่า พี่อาพร สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณว่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อาจูนี่ของอาจูเปล่า หรือว่าของเอสเอ่ยอาจูมันยังไม่ได้ไปดูอาจูเลยนะเนี่ย มันว่ามันจะเข้าไปดูอยู่ ยังไม่ได้เข้าไปเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ฝากกดไลค์กด love ด้วยค่ะ ที่แน่ๆตัวเอง love ก่อนเลย ของวัน love สามตกลงของอาจูหรือว่าของเอส ขอบคุณพี่อาพรค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่อาพรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าของพี่อาพร <laughs> ขอโทษค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อาพรมาสองยุทธเนาะ อาพรพาดูใช่ไหม แล้วก็อาพรพารวย ขอบคุณค่ะ วันจะทำแนวตั้งวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็วันทำเอ่อเสาร์อาทิตย์จะไลฟ์สไตล์คือแนวแนวตั้งนะคะ แนวตั้ง เพิ่งตื่น <laughs> มันก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน มันไปนอน พอเข้าห้องพี่พรไพศาลปุ๊บมันบอกว่าเออจอดนะมันขอตัวนอน <laughs> มันก็นอนจริงๆเลย แล้วหูมันแว่วนะพี่อาพร เออ หูมันแว่วอ่ะ หลับแต่เช้า ไม่สบายเหรอ โอ้ หายไวๆค่ะ แล้ววันนี้ได้ขึ้นไลฟ์ไหมอ่ะ วันนี้ได้ขึ้นไลฟ์ไหมคะ โอ้หายไวๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเออ ก็นั่นแหละก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ปีนี้มันรู้สึกว่ามันจะไม่สบายสองครั้งแล้วนะ ปีเนี้ย แล้วไม่สบายทีนึงนี่หลายวันแล้วนะห้าสี่ห้าวันเราก็จะหาย ยังไม่ได้ลงคลิป ซักบ้านเลยใช่ไหมอ๋อ